มาต่อกันที่ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะ พลังงานส่วนตัวของคุณนะคะ ชาวธาตุลมก่อน เป็นยังไงนะ เด็กถือดาบ เก้าถ้วย Judgment นะคะ เห็นคนที่ เหมือนจะมีความสุข แต่ เหมือนแบบ เออคุณรู้สึกว่า ความรักมันลายล้อมรอบตัวคุณมากเกินไปจนแบบ คุณอิ่มอ่ะ มันไม่ใช่ความอิ่มแบบ enjoy ขนาดนั้นนะคุณเห็นไพ่ใบนี้ไหม คุณดูเหมือนเขาเขาดู happy นะคะ แต่ดูสีหน้าแววตาของเขาอะคือมัน มันเป็นความรู้สึกของคนที่มีเยอะเกินไปแล้วแล้วแบบ คือกินยังไงหมดอะไรอย่างเงี้ย ฉันจะใช้ยังไงหมด เออ ความรักที่ฉันมีอยู่อะนะคะ คุณอาจจะคุยอยู่กับหลายๆคน แต่คุณไม่ได้รู้สึกอินอะไม่ได้อินกับ สิ่งที่คุณมีเลย คุณแค่ทำไปเพราะรู้สึกเบื่อแค่นั้นเองนะคะ ไม่ใช่คนที่ขาดความรักมันมันมีมากเกินไปด้วยซ้ำจนคุณรู้สึกว่าโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นเลยเนาะ แล้วก็ มี สัญญาณบางอย่างจากอดีตหรือคนที่อยู่ไกลหรืออะไรที่จบไปแล้วนะคะ ส่งมาถึงคุณนะ มันทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจด้วยนะคะ เด็กถือดาบออกมาก็คือแบบ อาจจะเป็นความไม่มั่นใจลึกๆภายในตัวคุณเอง คือ สิ่งที่คุณมีอ่ะ ความรักที่คุณมีโอเคมันเยอะจริง แต่อย่างที่บอกว่าคุณไม่ได้จอยกับมัน แล้วทีนี้ อ่ะอยากดูว่าการสื่อสารนี้มันหมายถึงอะไร อ๋อ ใช่จริงๆด้วย มันเป็นเรื่องที่จบไปแล้วนะคะ เป็นอนุสาวรีย์หัวใจนะคะของคุณ อ่ะ ทีนี้มาดูในฝั่งของคู่ของคุณหรือคนที่คุณคิดถึงนะคะ ชาวธาตุลมเขาเป็นยังไงบ้าง สิบดาบแล้วก็เป็นสิบดาบที่เจ็บปวดมากนะคะ สี่เหรียญนะ เขารู้สึกเหมือนว่าเขาถูกหักหลัง ถูก เอ่อ ถูกทำร้าย แบบรุนแรงนะคะ แล้วตอนนี้เขา อะไรที่ที่เคยมีร่วมกัน เขา รักตัวเองอะเป็นห่วงความรู้สึกตัวเองมากกว่านะคะ สี่เหรียญเนี่ย คือ จะพูดยังไงดีพูดไม่ถูก ในฝั่งของเขาดดี้รู้สึกว่า โอเค The Lover แต่เขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้คุณนะไพ่ The Lover ขึ้นมาเนี่ยดดี้ก็ยังมีความรู้สึกว่าลึกๆแล้ว เขายังคิดว่าคุณคือคือคนคนนั้นอยู่นะคะ แต่เขาเจ็บมากอยากจะให้ดูสิบดาบใบนี้ ถูกแทงข้างหลังนะคะ แล้ววันนี้เขาเลือกที่จะเดินหน้าต่อ ไปตาม สิ่งที่เขาควรจะต้องทำอ่ะ เออ นะ แบบมีพื้นที่ของตัวเองอะไร อ่ะ มาต่อกันนะคะ แล้วทีนี้แนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์ที่ จะเกิดขึ้น นะคะ ปากแรกนี้เดือนกรกฎาจะเป็นยังไงระหว่างคุณกับคู่ของคุณนะ Queen of Wands นะคะ เอ๊ะ ใครหนอมีเสน่ห์ แต่ภายใต้ความมีเสน่ห์นั้นคือ ความหวั่นไหว ความแบบ จ้าลูก นะคะ อ้าว ว่าแล้ว มันก็เป็นซะอย่างนี้แหละ เวลาทำงานนะ อ่ะ นะ เห็นคุณค่าของกันและกันแหละนะคะ ไม่คุณก็เขาแหละที่รู้สึกว่าทำไมอีกฝั่งถึงแบบดูมีเสน่ห์จังเลย เย้ายวนหัวใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังไม่วายที่จะมีเกราะป้องกันให้ตัวเองนะคะ อืม แต่ก็ยังขาดการเชื่อมต่อกันอยู่นะ ชาวธาตุลมนะคะ อาจจะคิดอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แต่ไม่ได้มีการคุย ไม่ได้เอ่อเชื่อมต่อกันนะคะ แล้วคราวนี้ ความด้วยไพ่ The Lover ในใน energy ของคู่ของคุณที่ขึ้นมา อาจจะตอกย้ำให้เขารู้สึกอย่างนั้น หรือ ให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคู่ของคุณได้อีกเช่นกัน หนูไม่ถูนะลูกมามีทำงานนะคะ ก็มองเห็นว่า โอ้ลูกไม่เอา มามีทำงานอยู่ถุง ฉันกดไปหรือยังมันเริ่มนับหรือยังเนี้ย ปวดหัวเลย โอเคนะคะ ชาวธาตุลมนะ ยังคิดถึงอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ อืม ขาดการติดต่อแหละนะ ยังขาดการติดต่อ เอ่อ เป็นการแบบ คิดถึงมากเลย แต่พยายามใช้ธรรมะเข้าข่ม มันไม่ดีนะ มันไม่ควรนะ มันไม่เหมาะนะ ที่จะไปคุยอะไรเงี้ย แต่มันผูก ไว้ด้วยความรู้สึก แล้วอะไรเงี้ยนะ โอเค สุดท้ายนะ คุณกับเขาก็ต้องได้ช่วยกันพยุงกันเดินนั่นแหละนะคะ สุดท้ายก็จะต้องมีการติดต่อสื่อสารมานั่นแหละ เห็นไหมห้าถ้วยต่างคนต่างเจ็บนะคะ ต่างคนต่างเจ็บปวดเหมือนกัน กับอะไรที่เคยเจอความรู้สึก ที่ผ่านมา มันก็ยังคงเหนี่ยวรั้งนะคะ ไม่รู้จะรั้งใครแหละนะคะ ทั้งคุณทั้งเขานั่นแหละนะ อืม ก็ขอให้ ได้คุยกันเร็วๆนะคะ ในเมื่อมันยังรักกันอยู่นะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ เป็นตัวตัดสิน คือความรู้สึกที่อยู่ข้างในกับอารมณ์เนี่ย ได้ดีรู้สึกว่ามันคนละเรื่องกันนะ คือรักกับมันคือรัก ไม่ใช่ว่าวันนี้รักพรุ่งนี้ไม่รัก แล้วแบบเอ้ยกลับมารักใหม่ มันไม่ใช่อย่างนั้น คือรัก รู้ว่ารักก็ควรที่จะ เออ ทำความเข้าใจมัน ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรเงี้ย อย่าเอาอารมณ์มาเป็นที่ตั้งนะคะ อืม เสียใจกัน